สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ปีใหม่นี้มีเรื่องราวดีๆจะมาอวดด้วยนะคะ ก็คือร้าน Liengko Pochana ของเรานะคะ ได้ลงหนังสือพิมพ์เดลินิวส์วันที่ 3 มกราคมค่ะ นี่เลย แอบเห็นร้านเราคอลัมน์เล็กๆตรงนี้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะโชว์คอลัมน์จริงให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ดูสิ ตอนแรกคิดว่าเราจะได้ลงเป็นคอลัมน์เล็กๆนะคะ แต่ว่านี่เลยได้เต็มหน้าเลย ดีใจมากๆเลยค่ะ ร้านของเรานะคะก็เปิดมานานกว่า 30 ปีแล้วนะคะ ก็ถ้ามีลูกค้าท่านไหนที่อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะ หรือว่าเห็นคลิปนี้ก็ตามมาทานอาหารที่ร้านได้นะคะ เราเป็นร้านอาหารจีนแต้จิ๋วสไตล์โฮมเมดค่ะ เราทำกันเองในครอบครัวนะคะ เมนูที่แนะนำเลยก็คือเมนูนี้เลยค่ะ ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะคะ เป็นเมนูปลานึ่งที่ขายดีมากๆค่ะ แล้วก็ร้านของเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 11 โมง ครัวปิด 2 ทุ่ม ร้านปิด 3 ทุ่มนะคะ หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ลูกค้าก็สามารถมาทานอาหารที่ร้านได้นะคะ สุดท้ายแล้วทางร้าน Liengko Pochana นะคะ ต้องขอขอบคุณหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะ สกู๊ปข่าวเดลินิวส์ชวนชิมนะคะ แล้วก็อาจารย์ชัยแสงที่เลือกร้านอาหารจีนเล็กๆของเรานะคะ เอาไปออกหนังสือพิมพ์ดีใจมากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ ก็หวังว่าลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านจะชอบอาหารนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันที่ร้านนะคะ สวัสดีค่ะ